สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง YouTube อีสานบ้านเฮา Channel ทุกคนครับ มาหามิ่มในป่าคือเก่าแล้วครับ นี่เจอแล้วหังหนึ่งครับนี่มิ่มกระดิ่ง อยู่สูงประมาณ สามเมตรครับ ครับ อยู่ในป่าผักเกษตร อยู่ปลายกิ่งเลยครับนี่ครับ โอ้ยต้นน้อยๆหนึ่งต้นส่ำแขนนี่จะได้สิขึ้นได้ครับนี่ นี่ครับนี่ วางแผนไว้ก็สิขึ้นต้นผักเกษตรน้อยนี่นะครับ ครับขึ้นมาฮอดแล้วครับนี่ นี่ครับหางมิ่ม อยู่ปลายกิ่งเลยครับ โอ้หางงาม เป็นตางามอยู่ครับ หัวน้ำตรงๆเลยครับนี่ สุดปลายกิ่งเลยหางนี่ ต้นผักเกษตรอยู่งาแห้งอีกต่างหากครับ เดี๋ยวตัดแต่งงาออกจักหน่อยก่อนครับ มันสิได้ยื้อเอาล่ะ มันไปตัดหาดฮอดรังบ่ถึงครับ แดดก็ร้อนแรงครับช่วงนี้ เข้าเดือนเมษาแล้ว ครับ รับชมกันไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวรอขอเวลาสักครู่ครับ ตัดแต่งกิ่งที่มันขวางทางออกก่อนครับ ก็สิได้จุดคบเป่าควันใส่แล้วครับบัดนี้ มิ่มกระดิ่งน้อย แต่ว่าน้อยบ่ธรรมดาครับรังนี้ หัวน้ำเต็มเปี้ยครับ เหลียวเบิ่งเห็นไกลๆครับ ขาวๆนี่นะครับ จุดใส่กาบมะพร้าวคือเก่าล่ะครับ มันค่อยควันดี กาบมะพร้าวแห้งครับ เอาง่ายๆครับ จุดเป่าควันใส่มันก็เมา มันก็หดตัวแล้วครับมิ่ม บ่คือรังผึ้งหลวงครับ คันผึ้งหลวงนี่ โอ้ ต้องใช้คบบักใหญ่ๆครับ มันค่อยสิบ่ตอด นี่ครับ อ่า ถืกควันแล้วหดแล้วครับ โอ้ รังขาวครับ อยู่ได้สิบมื้อครับรังนี่ โอ้ หัวน้ำเต็มเลยครับ พู้นขาวๆพู้นครับ ป๊าด บ่แม่นน้อยๆ บ่แม่นธรรมดาตั่วนี่ หัวน้ำดีครับ หัวน้ำดีเต็มเปี้ยครับ ป๊าด <coughs> จิ๋วแต่แจ๋วครับรังนี่ สิดึงเอาล่ะครับ จักรังมันสิขาดบ่ขาดก็จะเบิ่งล่ะครับ <laughs> สุดเอื้อมเลยครับรังนี่ อันครับ ดึงมาครับบัดนี้ เอ้า นี่ครับมาแล้วครับ โอ้มาแล้วครับอยู่งาแห้งพอดีขาดแล้ว ครับป๊าดเบิ่งกันใกล้ๆเลยครับบัดนี้ โอ้ยแหว่งไปหน่อยหนึ่งครับนี่มันถึกงาไม้ครับ บ่เป็นหยังครับเนี่ย <laughs> หังแหว่งหน่อยหนึ่ง ครับเรียบร้อยครับป๊าดหังงามครับ ขาดไปหน่อยหนึ่ง ถึงงาไม้เสร็จแล้วตอนหักดึงมาบ่งั้นครับ ครับแม่เต็มเลยบัดหัวน้ำครับ เต็มเปี้ยครับผม โอ้สุดยอดครับจิ๋วแต่แจ๋วครับ นี่สั้นไม่ออกครับ โอ้ งามครับงามหังนี่ มีกระดิ่งน้อย ครับ ไปไปสั่งหังใหม่ แม่บินเต็มเลยบัดนี้ เดี๋ยวตัดแต่งกิ่งงาออกจากหน่อยก่อนครับนี่ครับ หัวหนามใสๆเลยครับ หวานเจี๊ยบ นี่เรียบร้อยครับ งามครับหังนี่เขาท่าอยู่ หังนี่ยี่สิบบาทเด้อครับเนี่ย หัวหนามปิดตาเต็มเลย สวยๆครับรังนี้ ไปครับมันเรียบร้อยแล้ว ลงจากต้นครับ
สวยครับฮังนี่แต่ว่าขาดไปหน่อยหนึ่งครับ นี่ครับหัวน้ำปิดตาเต็มๆครับ มีเกสรดอกไม้พร้อม นี่ครับ เป็นยาอย่างดีเลย
ผม นี่ครับหัวน้ำเต็มๆครับ แม่มันก็บินบ่อนเลยครับตัวนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผมสวัสดีครับ